สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆนักเรียนชั้นป สาม ที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ วิชาภาษาไทยนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมาอ่านนิทานกันนะคะ อยากเด็กๆอยากรู้หรือเปล่าว่านิทานเรื่องอะไร ถ้าอยากรู้นะคะ เด็กๆหยิบหนังสือวรรณคดีลำนำเล่มนี้ขึ้นมานะคะ เปิดไปหน้าที่ ยี่สิบสาม ค่ะ เปิดไปหน้าที่ ยี่สิบสาม เด็กๆก็จะปรากฏ ภาพนะคะ เหมือนกับภาพที่อยู่ด้านหลังคุณครูนะคะ เราจะมาเรียนเรื่องแม่ไก่อยู่ในตะกร้านะคะ เป็นเรื่องราวยังไง ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆลองอ่านเนื้อเรื่องด้วยตนเองสักหนึ่งรอบ แล้วค่อยมาฟังคุณครูนะคะ เพราะว่าคุณครูจะขออนุญาตพูดเรื่องราวโดยย่อให้เด็กๆฟังนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ เด็กๆดูบทกลอนนี้นะคะ คุณครูขอซูมให้เห็นได้ชัดเจนนะคะ แม่ไก่อยู่ในตะกร้า ไข่ไข่มาสี่ห้าใบ อีแม่กาก็มาไล่ อีแม่ไก่ไล่ตีกา หมาใหญ่ก็ไล่เห่า หมูในเล้าแลดูหมา ปูแสมแลปูนา กะปูม้า ปูทะเล เด็กๆเคยท่องบทกลอนนี้ไหมคะ บทกลอนนี้เนี่ยเราท่องตั้งแต่ชั้นป หนึ่ง แล้วป สอง ก็ได้ท่องนะคะ เขาจะเรียกว่าเป็นบทกลอนท่องจำมาตราแม่กอกา ก็คือเป็นมาตราที่ไม่มีตัวสะกดนั่นเองนะคะ ในเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงนะคะ เสียงคนกำลังท่องบทกลอนนี้ดังเจ้ยแจ้วมาจากแคร่ใต้ต้นมะม่วงนะคะ เด็กชายมะยมได้ยินก็เลยรีบเดินเข้าไปหาว่า เอ๊ะ นั่นเสียงใคร พอเด็กชายมะยมเดินเข้าไปหา ก็เห็นใครเอ่ย เห็นคุณปู่ใช่ไหมคะ นั่งสานตะกร้าอยู่บนแคร่ เด็กชายมะยมก็เลยบอกว่า คุณปู่อ่าท่องหนังสืออะไรทำไมเพราะจัง คุณปู่ก็เลยบอกว่าท่องบทกลอนสมัยเด็กๆเนี่ย ปู่ก็ได้ท่องบทกลอนนี้ในหนังสือสมัยเด็กๆที่ปู่เรียนนะคะอ่าทีนี้เด็กชายมะยมก็เลยเข้าไปหาคุณปู่ คุณปู่ของเด็กชายมะยมเนี่ยมีลักษณะยังไงคะ มีอายุประมาณกี่ปีเอ่ย เจ็ดสิบ ปีนะคะ แต่ร่างกายของคุณปู่ยังคงแข็งแรง ทุกๆวันคุณปู่ก็จะทำ อ่าอะไรเอ่ย สานตะกร้า อยู่บนนั่งอยู่บนแคร่ใต้ต้นมะม่วงนะคะ ตะกร้าที่คุณปู่สานเนี่ย คุณปู่จะทำมาจากไม้ไผ่ ไม่ได้ทำมาจากพลาสติก เพราะว่าถ้าทำมาจากพลาสติกเหมือนสมัยนี้ คุณปู่บอกว่ามันย่อยสลายได้ยากนะคะ ใช้ไม้ไผ่เนี่ยจะทนทานกว่านั่นเองนะคะ เวลาคุณปู่สานตะกร้า คุณคุณปู่ก็จะชอบร้องเพลงไม่ก็ท่องบทร้อยกรองอย่างอารมณ์ดีนั่นเองนะคะ อ่ะ การต่อไปนะคะ อ่า คุณปู่หันมามองมะยมนะคะ แล้วก็บอกว่าบทร้อยกรองที่ท่องไปเมื่อสักครู่เนี้ยมาจากหนังสือประถมกอกา หนังสือประถมกอกาเป็นยังไงนะคะ หนังสือประถมกอกาก็คือเป็นแบบหัดอ่านและเขียนภาษาไทยของเด็กสมัยก่อนนะคะ เด็กสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเรียนหนังสือ ชื่อว่าประถมกอกา หนังสือประถมกอกาก็จะเป็นหนังสือที่ใช้หัดอ่านและเขียนสะกดคำนะคะ มีตั้งแต่แม่กอกา มีแม่กดไอ้ขอโทษค่ะ มีแม่กก แม่เกย มีมาตราตัวสะกดต่างๆนะคะ ทีนี้คุณปู่ก็เลยบอกว่าหากสนใจเนี่ยปู่จะท่องให้ฟังนะคะ เด็กชายมะยมเนี่ยก็จะชอบมาหาคุณปู่มาก มาให้คุณปู่ทำยังไงเอ่ย ให้คุณปู่อ่านหนังสือให้ฟัง เพราะว่าเด็กชายมะยมเนี่ยเพิ่งอยู่ชั้นปสามเขาอยากอ่านหนังสือมากแต่เขายังอ่านไม่เก่ง เขาก็เลยมาให้คุณปู่สอนนั่นเองนะคะ คุณปู่ก็เลยท่องหนังสือให้มะยมฟัง มะยมก็เลยท่องตามคุณปู่นะคะ อ่า นี่บทนี้เลย แม่ไก่อยู่ในตะกร้านะคะ คุณครูขออนุญาตซูม อ่า เด็กๆลองไปฝึกท่องเองนะคะ ง่ายๆนะคะ อ่า เดี๋ยวพอเปิดโรงเรียนมาเรามาเรียนที่โรงเรียนได้นะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆท่องบทร้อยกรองบทนี้ให้ให้ฟังนะคะ อ่า ต่อไปท่องแม่กอกา คุณปู่ก็เลยบอกว่า พอท่องแม่กอกาจบเนี่ย คุณปู่ก็จะขึ้นแม่กก แม่กกก็คือเป็นตัวที่ใช้ กอไก่สะกดนั่นเองนะคะ คุณปู่ก็ท่องไปใส่ทำนอง ทีนี้เด็กชายมะยมก็เลยบอกว่าคุณปู่ท่องเป็นทำนองอะไร ไม่เคยได้ยินเลย น่าสนุกจังเลย คุณปู่ก็เลยบอกว่าเขาเรียกว่าทำนองอะไรเอ่ย แล้วคุณครูจะเน้นข้อความ โอเอวิหารราย เอ๊ะ มันเป็นยังไง โอเอวิหารรายนะคะ คุณปู่บอกว่าสมัยก่อนเนี่ยไม่มีครู คนที่ช่วยสอนหนังสือเด็กๆก็คือพระนั่นเองนะคะ เด็กๆก็จะมาเรียนหนังสือกันที่วัด พระก็จะสอนให้เด็กๆท่องหนังสือโดยการใส่ทำนองให้มันสนุก เด็กๆจะได้สนุกสนานในการอ่านหนังสือ แล้วก็จะได้จำบทร้อยกรองได้ง่ายๆนะคะ นี่คือเป็นเทคนิค การอ่านนะคะ เด็กชายมะยมสนใจมากเลยก็เลยอยากให้คุณปู่สอนนะคะ คุณปู่ก็สอน ต่อไป คุณปู่พาเด็กชายมะยมท่องแม่กก อ่าแม่กกนะคะ นกแสกนกกระสาแกรกแกรกมาเวลาดึก เด็กๆก็ลองไปฝึกท่องเองนะคะ ฝึกท่องเองได้อยู่เนาะ ต่อไป พอแม่กกเสร็จ คุณปู่ก็เลยบอกว่าเด็กชายมะยมบอกว่าสนุกจังเลย คุณปู่ก็เลยว่าเดี๋ยวจะท่องแม่กงให้ฟังนะ แม่กง อ่านี่คือแม่กงนะคะ แม่กงก็ให้เด็กๆลองไปฝึกท่องเองนะคะ ง่ายๆ ในหนังสือเราก็มี จบเรียบร้อยแล้วนะคะ เรื่องแม่ไก่อยู่ในตะกร้า ต่อไปค่ะ เป็นบทอ่านเสริมเพิ่มความรู้ค่ะ เหมือนที่เราพูดไปข้างต้นที่คุณปู่ท่องและใส่ทำนอง คุณปู่บอกว่าเป็นโอเอวิหารรายใช่ไหมคะ โอเอวิหารรายเนี่ยคืออะไรเด็กๆ โอเอวิหารรายนะคะ เป็นการสวดกาบเป็นทำนอง ตั้งแต่ในสมัยอยุธยา โอ้ นานมากเลย เราเกิดหรือยังคะ ยังไม่เกิดเลยใช่ไหมคะ อ่ะเขาจะเป็นสวด กาบเป็นทำนองนะคะ คนไหนสวดดีเนี่ยจะเข้าไปสวดถวายในพระอุโบสถไปในโบสถ์เลย ส่วนใครที่ยังสวดแบบ อ่ายังไม่ถึงระดับนะคะ ก็จะสวดอยู่ตามวิหารอยู่ข้างนอก เขาก็เลยเรียกว่าโอเอวิหารรายนะคะ สมัยก่อนนะคะ เขาก็จะมีประเพณีเนี่ยจัดให้เด็กมาสวดตามศาลารายนะคะ ในวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะคะ ในรัชสมัยรัตนโกสินทร์นั่นเองค่ะ เขาจะ รัชกาล สมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยโปรดให้นักเรียนเนี่ยอ่านหนังสือเรื่องใดก็ได้ตามที่ตนเล่าเรียนมา แล้วมาสวดในศาลานะคะ สวดเป็นทำนองนะคะ ต่อไปค่ะ ครั้นปลายรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ เรื่องที่ใช้สวดจะมีเพียงเรื่องเดียวก็คือกาบพระชัยสุริยาของท่านสุนทรภู่นั่นเองนะคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้ว่าทำนองโอเอวิหารรายเป็นยังไงเด็กๆสามารถเข้า YouTube นะคะ และเด็กๆพิมพ์ลงไปสวดแบบโอเอวิหารราย เด็กๆก็ลองเข้าไปฟังดูซิว่ามันเป็นทำนองยังไงนะคะ เป็นเด็กๆใครสนใจไปฟังสามารถฝึกได้นะคะ ในปัจจุบันนะคะก็ยังมีจัดให้นักเรียนมาสวดโอเอวิหารราย จะเขาจะจัดในช่วงเทศกาล เข้าพรรษานั่นเอง ปัจจุบันยังมีอยู่นะคะเด็กๆ อยากรู้จังเลยมันเป็นทำนองยังไงเด็กๆลองไปค้นใน YouTube ดูนะคะ นอกจากนี้นะคะโอเอวิหารรายเนี่ยยังใช้เป็นสำนวนได้อีกด้วย หมายถึงชักช้า อ้อยอิง ทะเลถลายนั่นเองเด็กๆจะเคยได้ยินนะคะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะบอกว่ามัวทำอะไรอยู่ทำไมโอเอจังเลยโอเอแปลว่าชักช้านะคะ จบเรียบร้อยแล้วนะคะ เรื่องแม่ไก่อยู่ในตะกร้านะคะ ต่อไปอ่ะเมื่อเราอ่านจบแล้วเด็กๆอย่าลืมด้านหลังนะคะ คุณครูขอเพิ่มเติม มันจะมีคำศัพท์ต่างๆมากมายเลย มีชื่อสัตว์ มีความหมาย เด็กๆก็ไปลองเปิดอ่านเองนะคะ อย่างเช่น มันจะมีรูป มีบอกเลยว่ามันเป็นรูปอะไร ความหมายยังไง ใครไม่เคยเห็นนกแสกเด็กๆก็ลองมาดูซิ นกแสกมันแปลว่าอะไรนะคะ เมื่อเราอ่านจบแล้วเราจะเริ่มทำแบบฝึกหัดกันเลย แบบฝึกหัดนะคะ สักครู่นะคะ เด็กๆหยิบหนังสือทักษะภาษานะคะ เล่มสี ส้มขึ้นมา และเด็กๆเปิดไปหน้าที่ สามสิบสี่ ค่ะ สามสิบสี่ นะคะ อ่า คุณครูสรุป โดยย่อให้แล้วนะคะ เด็กๆ ถ้าเด็กๆมีตรงไหนเพิ่มเติม เด็กๆสามารถเพิ่มเติมได้นะคะ อันนี้คุณครูทำตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะ เด็กสามารถเพิ่มเติมได้เลย ไม่ต้องเอาตามคุณครูทุกคำก็ได้นะคะอ่ะเรามาดูค่ะ ในหนังสือนะคะเขาถามว่าข้อที่หนึ่งค่ะ คุณปู่กำลังทำอะไรที่ไหนมะยมไปหาคุณปู่เพื่ออะไรอ่ะคุณปู่กำลังทำอะไรอยู่คะกำลังนั่งสานตะกร้าอยู่บนแคร่ใช่ไหมคะ และมะยมเนี่ยไปหาคุณปู่เพื่ออะไรเอ่ยมะยมจะชอบไปหาคุณปู่เพื่อให้คุณปู่สอนอ่านหนังสือนั่นเองนะคะ เด็กๆก็ตอบลงไปแบบนี้คร่าวๆตัวอย่างนะคะ เด็กๆสามารถเพิ่มเติมได้นะคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ การพูดคุยกับคุณคุณปู่เนี่ยทำให้มะยมได้รับความรู้ในเรื่องใดบ้าง หนึ่งก็เลยเรื่องการสานตะกร้าไม้ไผ่นะคะสองหนังสือประถมกอกา เป็นหนังสือแบบเรียนของเด็กในสมัยก่อน เพื่อใช้ฝึกอ่านฝึกเขียนใช่ไหมคะ ต่อไปข้อสาม ให้นักเรียนเขียนบทร้อยกรองจากเรื่องแม่ไก่อยู่ในตะกร้ามาหนึ่งบท แล้ววาดภาพพร้อมระบายสีให้ตรงตามบทร้อยกรองนั้น ให้เลือกมาหนึ่งบทนะคะ คุณครูก็เลือกมาบทแรกเลย คุณครูจะเขียนไว้แม่ไก่อยู่ในตะกร้าไข่ไข่มาสี่ห้าใบ อีแม่กาก็มาไล่ อีแม่ไก่ไล่ตีกา และหน้าต่อไป เขาให้เด็กๆวาดรูปประกอบนะคะ อันนี้คุณครูก็เอารูปมาใส่ไว้แล้วนะคะ เด็กๆจะวาดตามนี้ก็ได้ หรือเด็กๆจะวาดยังไงก็ได้ตามจินตนาการ วาดรูปแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ ต่อไปข้อสี่ค่ะ นักเรียนได้ข้อคิดและความรู้ในเรื่องใดบ้างจากบทที่สองนี้ เราจะได้รับความรู้ข้อคิดคือเรื่องการอ่าน การสะกดคำที่ถูกต้องนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อห้าค่ะ โอเอวิหารรายหมายถึงอะไร เกิดขึ้นในสมัยใดและปัจจุบันมักจัดเรื่องนี้ในช่วงเวลาใด โอเอวิหารรายก็คือเป็นการสวดกาบเป็นทำนอง เกิดขึ้นในสมัยอยุธยานะคะ เด็กๆและปัจจุบันนี้นะคะ จะจัดในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานั่นเองนะคะ เหมือนที่คุณครูบอกตอนแรก เด็กๆลองไปเปิด YouTube ดูนะว่ามันเป็นยังไง ต่อไปค่ะ หน้าต่อไป เรียงอักษรใหม่ให้เป็นคำที่มีความหมายตรงกับรูปภาพ อุ้ยอันนี้ง่ายๆ เด็กๆดูรูปภาพเขียน ให้เรียงคำใหม่อ่ะ ตรงนี้ก็จะได้คำว่า คูปองนะคะ ตรงนี้ก็เมนู ตรงนี้ก็เอ โร หิต อ่า อันนี้นะคะอุบัติเหตุ ให้เรียงคำเฉยๆง่ายๆนะคะ ต่อไปค่ะผลิตภัณฑ์ค่ะ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะ ต่อไปค่ะ เติมพยัญชนะที่หายไปอะไรเอ่ยหายไป คำแรกนะคะ สังเกตอ่าก็เติมลงไปแค่นี้เองคำที่สองค่ะ ลุก พลุกพล่านนะคะผู้คนพลุกพล่านต่อไป แคลเซียมอ่า เซียมนะคะ ต่อไปค่ะ อุ โบ สถ ต่อไปค่ะอะ นุ สรค่ะ ต่อไปค่ะ จาก รยานเองอ่าเติมไปเรียบร้อยแล้วนะคะง่ายไหมคะ ง่ายมากๆเลยหน้าต่อไป อ่าน เลือกคำนำมาเติมใต้ภาพให้ถูกต้องจากหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำบทที่สองเรื่องแม่ไก่อยู่ในตะกร้านะคะเราจะเลือกคำมาเติมให้ตรงกับรูปภาพอ่าเห็นไหมเหมือนที่คุณครูบอกว่าให้เด็กๆเปิดไปในคำศัพท์เพิ่มเติม นะคะมันจะมีรูปบอกไว้แล้วก็เปิดประกอบดูนะคะเรามาดู อันแรกก่อนอันแรกเด็กๆรู้จักแคร่ไหมลูก อ่าเด็กๆก็เติมคำว่าแคร่ลงไปรู้จักแคร่ไหมคะ ตะเข้บ้านใครมีไหมสมัยนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ แคร่นะคะ ต่อไปรูปที่สองไหค่ะ อ่าไห ต่อไป โอ่งค่ะอ่าบ้านใครมีโอ่งแบบนี้ไหม เติมลงไปเฉยๆ ต่อไปค่ะ อ่าอ่างนะคะอ่าง เติมลงไป ต่อไปค่ะตาชั่งค่ะ อ่าส่วนรูปนี้นะคะอ่ารูปนี้เราจะเรียกว่าตาเต็งค่ะตาเต็งก็คือตาชั่งขนาดเล็กนะคะ รูปเล็กๆตาชั่งขนาดเล็กนะคะ มีตุ้มถ่วงเนี่ยเล็กๆเนี่ยห้อยเลื่อนไปมานะคะไว้สำหรับชั่งพวกทองเงินเพชรแล้วก็พลอยนะคะขนาดเล็กนะคะเราจะเรียกว่าตาเต็งนะคะเด็กๆต่อไปค่ะ แฝกค่ะ แฝกไว้มุงหลังคามุงกระท่อมนะคะ ต่อไป ไถ่ค่ะ เรียกว่าไถ่นะคะ ไถ่แปลว่าถุงยาวๆนะคะ อาจจะมีใหญ่บ้างเล็กบ้างสำหรับใส่เงินหรือสิ่งของนะคะ โดยมากเนี่ยจะเอาไว้คาดที่เอว มัดที่เอวเหมือนคนสมัยก่อนนะคะ ต่อไป ต่อไปอันนี้เขาจะเรียกว่าจ้องหน่องค่ะเด็กๆ จ้องหน่องนะคะ เป็นเครื่องที่ทำให้เกิดเสียงเพลงนะคะ ทำด้วยไม้ไผ่ค่ะ จ้องหน่อง เล่นโดยการใช้ปากคาบนะคะ แล้วก็ตุก หรือชักด้วยเชือกนะคะ ให้ลั่นเป็นเสียงดนตรีเรียกว่าจ้องหน่อง ต่อไปสุดท้ายค่ะ กี่ค่ะ บ้านใครยังมีอยู่ไหมเอ่ย คุณยายได้ ทำอยู่ไหม กี่ หมดหรือยัง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กี่สมัยนี้ยังมีอยู่ไหมเอ่ย เป็นเครื่องทอผ้านะคะที่คุณยายใช้ทอผ้านะคะ ต่อไปค่ะ เติมมะหรือกระลงในช่องว่างให้ตรงกับรูปภาพนะคะอ่ะอันนี้น่าจะเป็นอะไรโยมเอ่ย มะยม กระทง อันนี้มะดุนะคะเป็นต้นมะดุผลมะดุ ไม่ใช่กระดูกนะลูก อันนี้กระบอก มะกอก กระดึง ใช้ห้อยคอ อ่ะขอโทษค่ะ มีดึงด้วย ต่อไปค่ะ กระบุงค่ะ ตะกร้าสะพายข้างหลังนะคะ กระบุง มะแว้งลูกมะแว้ง ผลมะแว้ง กระถาง อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายๆเองนิดเดียว ต่อไปค่ะ เรามาผันวรรณยุกต์กัน เราเรียนแล้วเนาะ เรื่องนี้จำได้ไหม อักษรกลางคำเป็น ผันได้ห้าเสียง รูปเสียงตรงกันนะคะ เราก็เขียน ปา ปา ป้า ปา ปา กลอง กลอง กล้อง กล้อง กล่องนะคะ ผันได้ทุกเสียงเลย รูปเสียงตรงกันด้วย ออนอ่ะออน ออน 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 ต่อไปค่ะ อักษรสูงค่ะ ผันได้สามเสียง สามัญผันไม่ได้ ขีดละไว้เลย ตีก็ไม่ได้นะคะอ่ะ ถา ขา ผ้า อ่ะ หาง ห่าง ห้าง ถาม ข่า ข้าม ต่อไปอักษรสูงค่ะ อักษรสูงผันได้สามเสียงเหมือนกัน เสียงเอกไม่ได้ จัตวาไม่ได้ ขีดละไว้เลยนะคะ โม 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 รูปเอกเสียงโท รูปโทเสียงตรีนะคะ รอน ร่อน ร้อน ยาม ย่าม ย้าม ต้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ นี้ซ้ำกันนะคะ เหมือนกันซ้ำกันกับเมื่อกี้ อ่ะต่อไปให้เติมรูปวรรณยุกต์ให้เป็นคำที่มีความหมาย นะจ๊ะ เติมอะไรเอ่ย นะจ๊ะ เดือดร้อนนะคะ เอ็นดู เนื้อย่างอ๋อมีเนื้อย่างด้วย ร่ม เย็น ป่า ไม้ ส้ม ตำ ให้ จ้ะ จ้ะ ต่อ สู้ วิ่ง เล่น ก๋วยเตี๋ยว ร้องไห้อ่าแบบนี้เป็นต้นนะคะ ให้หมดหรือยัง ต่อไปค่ะนำคำในวงเล็บมาผันวรรณยุกต์แล้วเลือกเติมในช่องว่างให้ถูกต้อง ฉันเห็น ในวงเล็บคำว่าเสือใช่ไหมคะ เสือเสือเสื้อ ฉันเห็นภาพเสือ นอน นอนบนเสื่อ ที่เสื้อของพี่อ่าเติมลง กลอง อ่ะกลองอ่ะกลอง เล็กๆอยู่ในกล่อง ใกล้ๆกล้องถ่ายรูปนะคะ ต่อไป น้องทำรอง เท้าตกใน ร่องน้ำจึงนั่ง ร้องไห้ ต่อไปค่ะแม่นั่งข้าง เตา เห็น เต่า <laughs> เห็นเต่าคลาน มาใกล้จานที่มีรูปลูกเต๋า เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปข้างล่างค่ะเขียนคำที่ประวิสัญชนีก็คือเป็นคำที่มีสระอะใช่ไหมคะเด็กๆเช่นกะตัวอย่างคือกะเขาก็จะเห็นกะปิกะทิกะลาเรามาดูกระก็จะมีอะไรดียกตัวอย่างเช่นกระอะไรเอ่ย กระรอกได้ไหมเอ่ย กระรอก กระต่าย กระทะอ่า ก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะตะ ตะกร้า ตะอะไรอีก ตะปู ตะแรงก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะเด็กๆสามารถคิดคำอื่นนอกเหนือจากคุณครูก็ได้นี่เป็นตัวอย่างนะคะต่อไปค่ะประ ประตู ประ ประโยค ประ ประโยชน์ ต่อไปค่ะมะ มะม่วงก็ได้ มะนาว มะพร้าวมะกรูดก็ได้นะคะ ครูจะเขียนมะกรูด มีมากมายหลายคำเลยไม่ต้องเอาเหมือนคุณครูก็ได้ต่อไปสะ สะอาด สะกด สะอะไรอีก สะอะไรอีกเด็กๆคิดช่วยหน่อยเร็ว สะสางก็ได้นะคะ นี่คือตัวอย่างนะคะ เด็กๆไม่ต้องเอาเหมือนคุณครูนะ ลองเซิร์ชคำอื่นๆดูนะคะ ต่อไปค่ะ เขียนคำให้ถูกต้องกับคำอ่านนะคะ มีคำอ่านมาให้ นี่เด็กๆจำได้ไหมมันเป็นคำอะไร เป็นอักษรนำใช่ไหมคะ เช่นถนน อร่อยอ่ะ อร่อยเขียนยังไง อร่อย สบาย ผลไม้ สุขภาพ ราชการ อธิบาย ก็เติมนี้ลงไป เป็นคำอ่านอักษรนำนะคะ บางข้อเป็นอักษรนำเนาะ อย่างเช่นอร่อย อืม ขออนุญาตนะคะ มีอักษรนำแค่คำเดียวก็คืออร่อย ต่อไปตั้งแต่สบายถึงอธิบายเนี่ยเป็นคำที่ไม่ประวิสัญชนีนะคะ ไม่มีสระอะ แต่เวลาอ่านออกเสียงจะเหมือนมีเสียงอะนะคะ ต่อไปหน้าสุดท้ายนะคะ ให้เด็กๆคัดบทร้อยกองด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัด แล้วก็ฝึกอ่านนะคะะคุณครูคัดเป็นตัวอย่างให้นิดนึง และให้เด็กๆไปลองไปทำเองนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วิชาภาษาไทยนะคะ เด็กๆอย่าลืมไปฝึกอ่านหนังสือให้เยอะๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ